แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ทั้งประเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม้เขาไม่เอา
แล้วในวันนี้ในข้อเท็จจริงคดีวันนี้ผมได้ทำ ผมทำแฟลชไดรฟ์ส่งให้ศาลท่าน แล้วให้ศาลท่านไปพิจารณาดูผมจะไปกลั่นแกล้งเขาเรื่องอะไรเพียงแต่ว่าการที่เขา พยายามจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้เขามีอิทธิพลทางสังคม นั่นหมายถึงว่าเขาก็สามารถจะกระทำผิด หรือกระทำตนเหนือกฎหมายได้ เช่นนั้นหรือ ถ้าหากศาลยุติธรรมไต่สวนคดีนี้บอกว่ามีมูลเพราะคดีที่เขาแจ้งผมเนี่ยเขากล่าวหาผมเนี่ยคือเขาฟ้องผมนี่คือบอกว่าผมแจ้งความเท็จ แล้วก็หมิ่นประมาท เรื่องเท็จผมจะเอามาสูงศาลได้ยังไงผมกล้าเหรอคนอย่างผมรับราชการมาขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง เพียงแต่ว่าไอ้คนที่มัน คือไม่มีใครกล้าไง มันก็ทำได้กับคนที่ไม่กล้าแต่ก็สำหรับผมอ่ะผมก็บอกแล้วผมบอกกับทุกท่านไปแล้วว่า ชีวิตราชการผมอ่ะ ผมมองคนบางคน มันก็แค่เศษขยะกับเศษสวะก็วันนี้มันก็ค่อยๆหมดไปทีละคนนะผมก็จะดำเนินการต่อไปในส่วนตัวของผมเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ว่ามันไม่ใช่แค่คดีนี้มันยังมีอีกนะซึ่งถ้าหากว่าเขามั่นใจนะเขามั่นใจนะว่าเขาไม่ได้ทำผิด ก็ให้เขาตอบนะผมพยานหลักฐานที่ผมดำเนินการเนี่ยผมเป็นคนทำงานเนี่ยผมบอกแล้วทุกครั้งอ่ะผมก็มันจะต้องมีเหตุมันจะต้องบาดเจ็บล้มตายก็เพราะผมทำงานแบบนี้ไงผมไปในพื้นที่เองทำงานเองเรื่องนี้ที่เขามาฟ้องผมเนี่ยสื่อบางท่านเนี่ยก็ไม่อยากให้เข้ามาร่วม ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ก็พูดคุยกันแต่เนื่องจากว่าด้วยอิทธิพลของเขา สื่อบางท่านท่านก็บอกท่านไม่อยากเข้ามายุ่งเกี่ยวแต่ท่านได้ทราบข้อเท็จจริงท่านอยู่ในเหตุการณ์กับผมด้วยผมไปแกล้งเขาได้ยังไง ผมอยู่ตลอดและผมก็เก็บพยานหลักฐานมาผมมั่นใจว่าเพียงพอเดี๋ยววันนี้ให้ศาลท่านเปิดดูแล้วถ้าศาลท่านบอกว่า คนมันเป็นหวัดได้นะ 5-6 คนในห้องน้ำผู้ชายและผู้หญิงทั้งนั้นด้วยนะที่เข้าไปมีผู้ชายอยู่คนเดียวแล้วเข้าไปทำอะไรกันห้องน้ำเล็กๆแค่นั้นและในพื้นที่ของเขาถ้าบอกว่า เดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวถ้าลงมาเขาได้ถามเขาเนี่ยถามเขาให้ผมหน่อยว่า เขาเข้าไปทำอะไรกัน ในสถานที่นั้น ผมมีเวลามีไทม์ไลน์มีคลิประบุวันเวลาอะไรทั้งหมดคดีเนี้ย นับถึงวันนี้ผ่านมาประมาณ3 เดือนเศษ ทราบไหมสำนวนการสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเนี่ยไม่ขยับเลย เอาไปอมกันไว้ อยู่ในลิ้นชักไม่กล้าทำไงก็นี่ไงมันเป็นแบบนี้ไงเพราะอะไร ก็ ไอคนนี้มันออกมาพูดทุกวันไงนะหรือไปขยับไปทำอะไรเดี๋ยวมันก็ไปแหกปากอีกว่ามีตรงนู้นมีตรงนี้มีผลประโยชน์ไหมมีใครเรียกรับก็นิ่งอ่ะแล้วจะให้สังคมจะให้ผมเว้นให้ไอ้คนแบบนี้ไหมผมเห็นมันมาผมบอกผมเห็นมันมาตั้งแต่ปี 2535 พวกท่านไม่ได้เห็นแบบผมเห็นมันมาเยอะหลายเหตุการณ์หลายสถานการณ์ผมมีเอกสารหลักฐานตลอดนะด่ามันจนมันตะคริวขึ้นนะเหมือนเมื่อกี้เห็นมาถึงเนี่ยมันก็ตะคริวขึ้นเนี่ยเห็นบอกมือสั่นเท้าสั่นเป็นตะคริวก็เหมือนอย่างที่มันเคยโดนผม โทษผมใช้คำว่าตำหนิแล้วกันนะที่สโมสรทัพบกเทเวศวันนั้นมันก็ตะคริวขึ้นเหมือนกันมันก็สั่นอย่างเงี้ยงัดบุหรี่ออกมาดูดสั่นปับปับปับตะคริวขึ้นเหมือนกันก็เหมือนเมื่อกี้มั้ง ที่มาศาลวันนี้นะเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมันชักแน่
แล้วเราครับเห็นเผชิญหน้าคุณชูวิทย์ครั้งนี้ เกรงกลัวหรือว่ากังวลอะไรไหม
คำว่าเกรงกลัวนะ ผมบอกทุกท่านนะผมถ้าลูกปืนเนี่ยผมกลัวกระสุนเนี่ยผมบอกแล้วเพราะผมโดนมาก่อนผมโดนมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า3 ครั้งถ้าเป็นกระสุนเป็นลูกปืนน่ะแต่สำหรับ ไอ้ค้ากามเนี่ยในสายตาอาชีพผมนะผมก็จับกุมไม่ผู้กระทำผิดเหล่านี้มามากมายมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ส่วนหนึ่งเพียงแต่ว่ามันมีลูกพี่ดีลูกพี่มันแนะนำเฮ้ยกฎหมายปราบปรามการค้ามนุษย์จะออกแล้วเว้ยเฮ้ย เองต้องเลิกไม่งั้นหมดเกลี้ยง นะ มันก็ยอมเลิกนะแต่มันกอบโกยไปเยอะแล้วแล้วมันกอบโกยไปไม่พอมันยังไปกระหน่ำคนอื่นที่อยู่ในอาชีพเดียวกับมันอีก มันยังกระทำเขาทั้งๆที่เป็นคู่ค้าเขาถ้าไม่มีเงินเขาที่มาซื้อของของเอง เองจะมีเงินไหมไปทางอะไรที่เองคุยว่าเองร่ำรวย เองจะมีไหมแต่วันนี้เองก็ไปกระทำเขาก็ไม่ให้คนที่เคยอยู่ในอาชีพเดียวกันเติบโตลืมตาอ้าปาก มันเป็นเรื่องของระบบกฎหมายบ้านเรานะแต่เองก็ใช้ความที่เอง อยู่เหนือกฎหมาย กระทำกับพวกเขา กับกฎหมายคือของเขานี่คือ มันไม่ใช่กฎหมายที่ศาลยุติธรรมนะมันคือกฎหมายที่เขากำหนดของเขาเองมันก็เหมือนกฎหมู่แต่เขาคิดว่ามันเป็นกฎหมายที่เขาบังคับใช้ได้โดยตัวเขาก็อย่างที่ถึงเกิดปรากฏการณ์หลายๆแห่งหลายๆเรื่องณวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจคดีนี้ผมไม่เคยกลั่นแกล้งใครแล้วไม่มีความจำเป็นและอย่างเขาเนี่ย เขาไม่ผิดเนี่ย ผมจะไปแกล้งเขาเรื่องอะไรนะแม้ว่าจะมีสาเหตุภายในซึ่งไม่พึงพอใจเขาแต่ คดีนี้ เหตุที่เกิดครั้งนี้เขาพลาดเอง อะนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่เขาก็ต้องจบเอง ครับ
ช่วงนี้คุณสันธนะหายหน้าหายตาไปไหนจากวงการ
ผมก็เรียน พูดนะคือก็ไม่อยากให้วันนี้เพราะมันยังไม่ถึงเวลา ผมวางแผนนะฮะที่จะ ในทางการเมืองเพราะผมเห็นแล้วว่า มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกที่ผ่านมา มันก็เป็นเรื่องที่อำนาจรัฐ ผม จะไปช่วยผู้สมัครสส ของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งก็เป็นพรรคที่อยู่ในใจผมอยู่แล้วเพื่อให้ชนะการเลือกตั้ง และ สามารถ จัดตั้งรัฐบาลเมื่อถึงวันนั้น ผมก็จะพูด กับพรรคการเมืองนั้นว่า ผมจะขอเข้ามานะ กำกับดูแล กระบวนการยุติธรรม จะเป็นในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยผมมั่นใจในประสบการณ์ความรู้ความสามารถของผมและวันนั้น สังคมมันจะได้กลับมาเป็นปกติเหมือนอย่างชีวิตรับราชการผมในเบื้องต้นที่ผ่านมาหลายๆท่านก็เคยอยู่ในช่วงชีวิตนั้นก็จะเห็นว่า ปัจจุบันนี้ มันล้มเหลวไปทางองค์กรแล้ว นะขวัญกำลังใจ ทุกท่านต้องยอมรับอยู่ในสังคมนี้ท่านขาดไม่ได้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจณวันนี้ตำรวจดีๆที่เขามีความตั้งใจเขา ท้อแท้หมดกำลังใจและถ้าหากตำรวจ 200,000 คนเนี่ย เขาวางปืนวางกุญแจมือ นะเขาทำงานตามเงินเดือนเขา แล้วก็กลับบ้าน ก็ให้ไอ้สองคนนี้มันไปไล่จับคนร้ายแทนแล้วกันนะมันเก่งเหลือเกินก็ให้มันทำนะให้คนหนึ่งเป็นมีตำแหน่งสูงไปถ้าให้อีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ให้มันทำงานกันดูแลสังคมนี้แทนเจ้าหน้าที่ตำรวจ 200,000 กว่าคนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย